สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Golden Angel นะคะ วันนี้เราก็จะมา ดูดวง หรือมาแอบส่อง ไพ่ของชาวราศีเมษกันนะคะว่าความรู้สึกนึกคิดในช่วงนี้เขาเป็นยังไงบ้าง การงานการเงิน ความรักทั่วๆไปนะคะ เรามาแอบส่องไพ่ราศีเมษกันเลยนะคะ สับไพ่ก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้าง หายไปหลายวันเลยนะคะ วันนี้กลับมาแล้วนะคะ เรามาแอบส่องไพ่ราศีเมษกันนะคะ ไพ่ใบแรก ว่า9ถ้วย ใบที่2 The Hermit 3ถ้วย The Tower ด้วยThe Sun นะคะ สำหรับวันนี้เรามาส่องไพ่ชาวราศี เมษกันนะคะว่า เขาเป็นยังไงบ้างนะคะในช่วงนี้ความรู้สึกนึกคิดความรักความรู้สึกของเขานะคะรู้เขารู้เรานะคะจะได้รู้กัน ส่วนไพ่ใบแรกที่เขาได้นั้นก็คือ9ถ้วยนะคะหมายถึงความรู้สึกนึกคิดของเขาตอนนี้ เขาอาจจะรู้สึกว่าตัวเองถูกเติมเต็มแล้วนะคะ อาจจะรู้สึกว่าในช่วงนี้เขามีทุกอย่างทรัพย์สินเงินทองนะคะ มี บริวารมี เขาเรียกว่าอะไรอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง แต่ในใจลึกๆแล้วเขารู้สึกว่ามันขาดอยู่อย่างหนึ่งนะคะความรู้สึกของเขา ความรู้สึกที่ขาดหายไปนั้นก็คือความรักค่ะ เพราะว่าปกติมันต้องมี10ถ้วยใช่ไหมแต่อันนี้มีแค่9ถ้วยยังขาดไปอีกถ้วยใบหนึ่งนะคะ นั่นหมายความว่าความรู้สึกเขายังไม่ถูกเติมเต็ม ถ้า ชาวราศีเมษยังไม่มี ถ้าชาวราศีเมษยังไม่มีแฟนเขาก็จะรู้สึกว่าต้องการความรักต้องการคนรักต้องการการเอาใจใส่นะคะ แต่ถ้าสำหรับชาวราศีเมษที่มีแฟนแล้ว เขาก็จะรู้สึกว่าเหมือนไปกับแฟนไปกินข้าวดูหนังด้วยกันก็ดูเหมือนจะมีความสุขดี แต่รู้สึกในใจลึกๆของเขายังไม่รู้สึกถึงความเติมเต็มในความรักนะคะเขาจะรู้สึกแบบนั้นนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะ The Hermit นะคะ The Hermit นั่นหมายความว่า ในช่วงนี้นะคะเขารู้สึกว่า ตัวเขานั้นต้องการความสันโดษแล้วก็ต้องการความ มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ หรือสำหรับบางกรณีสำหรับบางคนที่อาจจะโสดนะคะชาวราศีเมษนะคะเขารู้สึกว่า ชีวิตเขา ก็จะใช้ชีวิตแบบสันโดษนะคะไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับใครทั้งนั้นยังไม่อยากมีความรักเหมือนปกปิดมันสร้างกำแพงให้กับตัวเอง ยังไม่พร้อมมีความรักนะคะชาวราศีเมษนะคะ ต่อมานะคะสามถ้วย เหมือน third party ค่ะเหมือนความรู้สึกว่า เขามีความสุขดีกับเพื่อนฝูงของเขานะคะเพื่อนฝูงของเขาก็ให้การสนับสนุนดีหรือเพื่อนเก่าๆของเขาอาจจะกลับเข้ามาในชีวิตนะคะรวมในที่นี้อาจจะเป็นคนเก่าๆของเขาด้วยคนเก่าๆของเขานั้นหมายความว่าอาจจะเป็นแฟนเก่าเขานะคะ อาจจะมีการวนเวียนเข้ามาในกลุ่มเพื่อนนะคะอาจจะมีการติดต่อสื่อสารผ่านเพื่อนนะคะมา อยากจะพูดคุยกับชาวราศีเมษอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้นะคะ The Tower The Tower นั้นหมายความว่าในช่วงนี้เขารู้สึกแบบไม่มีความมั่นคงในตัวเองนะคะ เหมือนอยู่ๆเขาอาจจะมีความหวังอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วความหวังนั้นพังทลายลงไปอะ รู้สึกว่าชีวิตเขามันหดหู่ยังไงก็ไม่รู้นะคะในช่วงนี้ ในช่วงนี้ก็อยากให้เขาระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุชาวราศีเมษนะคะสำหรับคนที่มาส่องไพ่ชาวราศีเมษนะคะ อยากให้เขาระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ อาจจะ บางคนอาจจะเข้าโรงพยาบาลได้นะคะในกรณีนี้ได้เหมือนกันนะคะ หรือในบางรายชาวราศีเมษนะคะอาจจะถึงขั้นแบบ ออกจากงานกระทันหันอย่างนี้ก็ได้นะคะมีเกณฑ์อยู่เหมือนกัน นะคะ ไพ่ใบต่อมา The Sun ความสุขนะคะไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนเป็นความสุขความเจริญความมีชื่อเสียงความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เขาดูมีความสุขดีนะคะถึงแม้ว่าเขาจะ มีความรู้สึกว่าในใจลึกๆเขายังขาดความรักที่มันยังเติมเต็มในหัวใจของเขานะคะแต่เขาก็ดูมีความสุขดีมีชื่อเสียงเงินทองดีนะคะชาวราศีเมษนะคะ เราอยากมารู้อะไรลึกๆลงไปอีกเราต้องมาขยายไพ่นะคะ ขยายไพ่9ถ้วยก่อนดีกว่าเลยนะคะ ใช่ค่ะเขาเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ King of Pentacles เป็นคนที่หาเงินเก่งเก็บเงินเก่ง ดูเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยดูเป็นถึงขั้นเป็น เศรษฐีได้เลยนะคะเขาเป็นคนที่ เก็บหอมรอมริบเก็บเงินเก่งนะคะ เก็บเงินเก่งจริงคนคนนี้นะคะ ไพ่ใบต่อไปที่เราจะขยายนะคะ The Hermit ว้าว กลับตัวก็ไม่ได้จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึงนะคะประมาณนั้นนะคะไพ่ใบนี้นั่นหมายถึงความว่าเหมือนความรู้สึกจองจำ นะคะ จะไปก็ไปไม่ได้จะกลับก็กลับไม่ได้อะเหมือนกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกันประมาณนั้นนะคะ ไพ่แปดดาบนี้มันตีความหมายได้อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือในกรณีที่ คุณอาจจะมีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลได้สำหรับชาวราศีเมษนะคะ ก็ให้ระวังไว้ด้วยนะคะหรือคุณไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้เลยไม่สามารถทำอะไรได้เลย คุณเหมือนคนอื่นบงการชีวิตของคุณ นะคะ ไพ่ใบนี้เหมือนไพ่แบบจองจำประมาณนั้นเลยนะคะ ขยายไพ่สามถ้วย ไพ่สามถ้วยยังไงเอ่ยนะคะ มาดูว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ รู้สึกว่าเขาได้ไพ่ถ้วยก็เยอะเหมือนกันนะคะ King of Cup นะคะ King of Cup ในที่นี้เขาเป็นคนที่ มีอีโก้สูงนะคะคนคนนี้นะคะราศีเมษ แล้วเขามีความมั่นใจในตัวเอง ความรู้สึกที่เขามีเขาจะพูดตามความเป็นจริงนะคะ ไม่ว่าเขาจะรู้สึกยังไงเขาจะพูดตามความเป็นจริงเป็นคนตรงๆตรงไปตรงมานะคะคนคนนี้มีความเป็นผู้นำนะคะถึงแม้เขาจะเป็นคนไม่ค่อยโรแมนติกแต่เขาเป็นคนที่ตรงต่อเวลาด้วยในการทำงาน รักษา ชื่อเสียงเกียรติยศตัวเองรักชื่อเสียงเกียรติยศตัวเองนะคะคนคนนี้ ต่อมาเรามาขยายไพ่ The Tower ดีกว่านะคะ The Tower ขอขยายไพ่ค่ะ ขอสับอีก ดีกว่า สับให้ทั่วๆนะเนาะ Queen of Cup นะคะ Queen of Cup ไพ่ใบนี้มีความหมายที่ดีนะคะสำหรับ ชาวราศีเมษนะคะซึ่งเรามาส่องราศีเมษนะคะในคลิปนี้ คือในความรู้สึกครั้งนี้นะคะเขารักใครเขาก็คือเขารักจริงนะคะแต่เขายังมีความกังวลใจนะคะถ้าคนคนนี้เขาจะบอกรักใครเขาก็ กล้าบอกนะแต่ในใจลึกๆแล้วเขามีความกังวลอาจจะมีความกังวลว่า คุณจะรับรักเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาเป็นคนอาจจะมีความกังวลสับสนในตัวเองนิดหน่อยนะคะคนคนนี้ราศีเมษนะคะ ต่อมานะคะเรามาขยายไพ่ The Sun ดีกว่านะคะ The Sun ขอไพ่ขยายค่ะ ว้าว Eight of Swords นะคะ Eight of Swords นะคะ ในที่นี้ หมายความว่า ไม่ว่าเขาจะมีอุปสรรคอะไรก็ตามในชีวิตของเขานะคะ เขาก็จะรู้สึกฟันฝ่าอุปสรรคและพบกับชัยชนะเสมอในชีวิตของเขานะคะ ไม่เคยมีคำว่าย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะ คนคนนี้มีความอดทนมุ่งมานะ แต่เพียงในบางครั้งเขามีโลกส่วนตัวสูงก็คือ The Hermit นะคะ เขาชอบโลกส่วนตัวของเขาเอง โลกส่วนตัวสูง ไม่อยากให้ใครมาบังคับชีวิตเขาบงการชีวิตเขานะคะ แล้วก็ เขาเป็นคนที่ตรงต่อเวลานะคะในการทำงาน นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มี passion ที่ต้องการความรักอยู่เหมือนกันนะคะ หรือบางคนที่อาจจะมีแฟนแล้ว เขาก็อาจจะรู้สึกว่ายังไม่ถูกเติมเต็มจากแฟนของเขา นะคะ มันก็มีความสุขดีแหละ ถ้ามีแฟนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็คิดอย่างนั้น แต่ในใจลึกๆเขาคิดว่ามันยังไม่ถูกเติมเต็มอ่ะ อันนี้เขารู้สึกในใจลึกๆของเขาเลยนะคะ คนคนนี้เป็นคนรักเกียรติและศักดิ์ศรีนะคะ เขาเป็นคนที่เก็บหอมรอมริบ เงินเก่งนะคะ เป็นคนที่เข้าสังคมกับเพื่อนได้ดี เพื่อนฝูงเก่าๆมากมายก็วนเวียนเข้ามาในชีวิตของเขานะคะ มาช่วยเหลือเขานะคะ เขามีความสุข กับเกียรติยศชื่อเสียงของเขานะคะ คือ The Sun นะคะ โดยรวมแล้วเขาก็ถือว่าโอเคนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ เรามาไพ่สรุป หนึ่งใบดีกว่านะคะ สรุปเลยนะคะ สรุปในคลิปแอบส่องไพ่ราศีเมษนะคะ ไพ่สรุปคือ ว้าว เขาได้ Page of Cup นะคะ Page of Cup นั่นหมายถึงว่า ไม่ว่าเขาจะมุ่งหวังหรือว่าโฟกัสในสิ่งใดเขาก็จะทำให้ได้นะคะ ไม่ว่าความรู้สึกของเขานั้น หรือในตอนนี้เขาชอบใครอยู่เขาก็จะโฟกัสกับคนนั้น แล้วก็จะให้ความรักกับคนนั้นเต็มที่นะคะ เป็นคนที่ มีความมุ่งมานะในตัวเองนะคะ ไม่ย่อท้อ มุ่งมานะอดทน เป็นคนที่ตรงต่อเวลานะคะ มีชื่อเสียงเกียรติยศฟันฝ่าอุปสรรคอะไรเขาก็ ทำได้ดีนะคะสำหรับในตัวส่วนของตัวเขานะคะ ชาวราศีเมษนะคะ สำหรับวันนี้คลิป แอบส่องไพ่ชาวราศีเมษก็ ถือว่าโอเคนะคะ อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ไม่มีไพ่อะไรที่แบบ ให้แบบ ให้ต้องเครียดมากมายนะคะ ถือว่าเขาอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ขอบคุณที่รับชม Golden Angel นะคะ ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ให้ ทุกๆคนได้ดูอีกนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ